ครับก็สวัสดีทุกท่านอีกเป็นประจำเช่นเคยนะครับกลับมาพบกับผมเป็นประจำเช่นเคยกับโค้ชตีไอทีรีวิวแอปครับวันนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆมาฝากท่านอีกเป็นประจำเช่นเคยนั่นคือการสร้างเกียรติบัตรออนไลน์ด้วยวิธีการง่ายๆนะครับท่านมีจำนวนนักเรียนกี่คนก็ไม่เป็นไรนะครับก็สามารถสร้างได้ภายในพริบตาเดียวนะครับมาลองดูว่าวิธีการที่ผมว่านี้มันจะง่ายอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ ผมลองดูตัวอย่างนักเรียนนะครับผมมีตัวอย่างข้อมูลนักเรียนจำนวนห้าคนดังนี้นะครับในตัวอย่างนักเรียนนี้นะครับผมใส่นะครับทำการใส่ข้อมูลให้ท่านได้ดูตัวอย่างนั่นคือข้อมูลก็จะประกอบไปด้วยเลขที่นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ท่านดูใหญ่ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีเลขที่นะครับมีลำดับที่มีเลขที่เลขที่ตรงนี้คือเลขที่เกียรติบัตรนะครับแล้วก็มีชื่อสกุลนักเรียนนะครับอันนี้เป็นข้อมูลตัวอย่างที่ผมได้นำเสนอท่านไปนะครับคราวนี้เมื่อผมมีจำนวนนักเรียนมีข้อมูลนักเรียนและก็เลขที่เกียรติบัตรพร้อมที่จะให้นักเรียนเป็นที่เรียบร้อย ผมก็ทำการสร้างตัวอย่างเกียรติบัตรขึ้นมาโดยใช้ตัว Google Slide นะครับก็จะมีตัวอย่างเกียรติบัตรแบบนี้นะครับ คราวนี้ผมจะลองมาใส่ชื่อโดยผมจะเอาชื่อนะครับจากลำดับที่ที่เรียงในคอลัมน์นี้นะครับแล้วก็เลขที่เกียรติบัตรมาใส่ในคอลัมน์ตามเกียรติบัตรของผมผมมีเกียรติบัตรแค่ใบเดียวนะครับแล้วผมจะไปสร้างออนไลน์ได้อย่างไรท่านมาดูพร้อมกันนะครับ จุดแรกผมทำการพิมพ์ชื่อที่จะให้แสดงในตรงนี้นะครับเป็นชื่อเกียรติบัตรนะครับที่จะให้ผู้เรียนหรือผู้ที่ได้รับเกียรติบัตรนั้นได้ข้อมูลผมก็ใส่ข้อมูลลงไปนะครับ ในเกียรติบัตรตรงนี้ผมพิมพ์ด้วยนะครับปีกา นะครับสองอันนะครับแล้วก็จัดวงเล็บ นี้ให้อยู่กึ่งกลาง แล้วก็ชิดตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ คราวนี้ผมก็ปรับฟอนต์อีกนะครับให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอันนี้คือในส่วนที่ผมจะใส่ชื่อสกุล คราวนี้ผมจะเอาชื่อสกุลมาจากไหนผมก็ไปทำการคัดลอกสะดมตรงนี้เลยนะครับชื่อสกุลตรงนี้มา คลิกขวา Copy แล้วก็มาวางลงไปในจุดตรงนี้นะครับนี่ได้เรียบร้อยแล้วอันนี้อันที่หนึ่งนะครับคราวนี้ส่วนต่อไปผมก็ทำการ คัดลอกตัวเดิมนี่แหละครับคลิกขวา Copy แล้วก็ทำการวางลงไปนะครับคลิกขวาเพจลงไปแล้วผมก็เลื่อนตำแหน่งมาให้เห็นเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ผมก็ใส่ลงไปตรงนี้ด้วยคำว่านะครับ เลขที่ เลขที่ตรงนี้คือเลขที่กิตติบัตรนะครับผมก็เลือกคุมทั้งหมด และผมก็ปรับขนาดฟอนต์ให้เล็กลงนิดนึงนะครับ ส่วนตรงนี้ผมก็ใส่เป็นเลขที่เหมือนกันนะครับผมก็มาทำการคัดลอกจากตรงนี้นะครับในไฟล์ Google Sheet ของเรา Copy ไป แล้วนำไปวางลงไปในช่องตรงนี้ครับคลิกขวาแล้วก็วางลงไปเป็นเลขที่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วผมเลือกขนาดฟอนต์หรือรูปแบบฟอนต์ผมก็จะลองใช้เป็นฟอนต์ ไทยสารบัญแล้วกันนะครับนะปรับฟอนต์ขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมใส่เป็นตัวหนานะครับ แล้วตรงเลขที่ตรงนี้ผมก็เพิ่มขนาดอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ผมปรับให้มีความสวยงามนะครับได้พอประมาณ ตรงชื่อตรงนี้ผมก็มาทำการเลือกคุมให้เรียบร้อยนะครับแล้วผมก็มาใส่ขนาดนะครับตัวอักษรที่ผมต้องการ ผมเลือกใช้ฟอนต์รูปแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ปรับขนาดฟอนต์ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ตรงนี้จะเป็นชื่อที่แสดงเวลาที่ผู้รับเกียรติบัตรได้รับนะครับ คราวนี้ผมเรียบร้อยแล้วผมใส่ชื่อนะครับซึ่งก็จะตรงกับคอลัมน์ชื่อตรงนี้นะครับทั้งคอลัมน์ แล้วก็ตรงเลขที่ตรงนี้นะครับก็จะตรงกับเลขที่เกียรติบัตรในคอลัมน์นี้คราวนี้ผมจะไปทำอย่างไรในการที่จะสร้างเกียรติบัตรออนไลน์ท่านมาดูไปพร้อมผมนะครับ ผมกลับมาที่ไฟล์ Google Sheet ของผมแล้วผมก็มาเลือกที่ส่วนเสริมนะครับส่วนเสริม เสร็จแล้วผมเลื่อนเมาส์มาที่คำว่าจัดการส่วนเสริมนะครับ ให้ท่านไปพิมพ์ขออนุญาตนะครับ ให้ท่านไปพิมพ์คำค้นนะครับโดยใช้ตัวแอปพลิเคชันเสริมของตัว Google โดยพิมพ์คำว่า Document นะครับ Document อ่ามาแล้วครับใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ครับในการทำ Document Studio นะครับท่านกดลงไปหนึ่งครั้งปุ๊บนี่ระบบก็จะทำการแสดงให้เราเห็นนะครับก็จะมีไอคอนของ Google Sheet กับ Google Form ตรงนี้โชว์ให้เห็นอยู่แล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ผมทำการติดตั้งไปเป็นที่เรียบร้อยถ้าท่านยังไม่ทำการติดตั้งก็คลิกติดตั้งลงไปเป็นที่เรียบร้อยให้เรียบร้อยนะครับในส่วนตรงนี้ เมื่อเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วท่านก็คลิกที่ปุ่มปิดตรงนี้ลงไปได้เลยนะครับนี่คราวนี้มาดูกันว่าในสิ่งที่เราติดตั้งลงไปเมื่อสักครู่นี้มันไปอยู่ตรงจุดไหนนะครับท่านมาคลิกที่ส่วนเสริมนี่ครับ Document Studio มาแล้วครับ คราวนี้ผมก็เลื่อนเมาส์มาที่คำว่า Open มันจะเปิดหน้าต่างขึ้นมาทางด้านฝั่งขวามือของเราแบบนี้นะครับเป็น Document Studio นะครับ ตรงนี้เขาถามว่า Create Merge Document หรือไม่เราก็เปิด Enable ไว้นะครับก็คือ Yes นะครับคราวนี้มาดูส่วนต่อไป Select Template in Google Drive มันจะให้เราเลือกจาก Google Doc Google Sheet และ Google Slide ในตรงนี้ผมทำการสร้างโดยใช้ Google Slide นะครับในการสร้าง ผมก็มาเลือกที่ Google Slide นะครับซึ่งผมได้เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยในส่วนตรงนี้นะครับผมก็คลิกที่ไฟล์ดังกล่าวคือตัวอย่างเกียรติบัตรนั่นคือไฟล์นี้นะครับที่ผมได้ทำเสร็จแล้วผมก็คลิกที่ปุ่ม Select หรือเลือก Template จาก Google Slide ที่ผมดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในส่วนต่อไป นะครับ Maker ในส่วนตรงนี้มันจะมีสอง field ให้เราเห็นใน ในตัวอย่างเกียรติบัตรของเรานั่นคือ field นี้นะครับสอง field เนี่ยนะครับเลขที่ชื่อเนี่ยมันก็จะมาโชว์อีกสอง field ให้เราเห็นให้เราก็เลือกเป็นชื่อสกุลก่อนแล้วกันนะครับ Merge File Name ท่านจะ merge เป็นไฟล์ชื่ออะไร ผมก็ใส่เป็นชื่อสกุลของผมในส่วนตรงนี้นะครับ ลำดับต่อไปเลื่อนเมาส์ลงมานะครับ Export Format ท่านต้องการให้ Export ออกรูปแบบไหนนะครับ ก็จะมี Google Slide นะเป็น PowerPoint เป็น Office Presentation เป็น Plain Text File ผมก็เลือกเป็น Adobe พี ดี เอฟ ก็แล้วกันนะครับ ในส่วนต่อไป Mail Merge with Gmail ท่านต้องการให้ merge แล้วส่งไปที่อีเมลหรือไม่ ผมก็ปิดไว้ ผมไม่ต้องการนะครับ ในส่วนต่อไป Up to Google Drive นะครับ เมื่อทำการ merge เสร็จเรียบร้อยให้อัพใส่ Google Drive ไว้หรือไม่ ผมก็เลือกแล้วกันนะครับ คราวนี้มาดู Parent Folder นะครับ มีปุ่ม View กับปุ่ม Replace นะครับ Replace ท่านต้องการที่จะเอาไฟล์เนี้ยไปเก็บไว้ที่ไหน ผมก็เลือก Replace คือไปดูตำแหน่งที่ผมต้องการจัดเก็บนะครับ ผมก็เลือกเป็นโฟลเดอร์ ตัวอย่างเกียรติบัตรก็แล้วกันนะครับหนึ่งโฟลเดอร์ตรงนี้ แล้วผมก็คลิกที่ Select นะครับ คราวนี้ส่วนต่อไป Sub Folder Path ท่านต้องการให้ สร้างโฟลเดอร์นะครับใน path นี้โดยใช้ชื่อโฟลเดอร์ว่าอะไร ผมก็ให้ตั้งเป็นชื่อสกุลก็แล้วกันนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย ถัดลงมาส่วนต่อไป File Share Permission นะครับ ท่านต้องการที่จะแชร์ permission ตรงนี้หรือไม่ ผมก็ไม่ต้องการกำหนดค่าอะไร ผมก็ข้ามไปเลยครับ มาที่ Google Cloud Print จะปริ้นออกทาง Google Cloud Print เลยหรือไม่ ผมก็บอกว่า no ไม่ต้องการนะครับ ในส่วนต่อไปสำคัญคือ Finish and Merge นะครับ ท่านต้องการที่จะนะครับ ทำในส่วนใดดังต่อไปนี้นะครับ Merge Document Now ก็คือนะ Merge เอกสารตอนนี้เลยนะครับ หรือ Merge in a single document คือ Merge เพียงแค่เอกสารแผ่นเดียวนะครับ เดือนที่สามคือ Merge every hour นะครับ ก็คือ Merge ก็คือทำการ merge ทุกชั่วโมงหรือไม่ ผมเลือกเป็นให้มันทำการ merge ณเวลานี้เลยนะครับนะคราวนี้ผมก็มาลองคลิกที่ Preview ดูนะก่อนนะครับ ว่าตัวอย่างจะเป็นอย่างไร รอสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อทำการ merge นะครับ เสร็จเรียบร้อย เราสามารถคลิกดูไฟล์ตัวอย่างของเราได้ก่อนที่เราจะ merge จริงนะครับ นั่นคือการสร้างเกียรติบัตรออนไลน์แบบง่ายๆนะครับ หรือการ merge นั่นเองนะครับ คราวนี้ผมได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวอย่างที่ทำการ merge สักครู่นี้ผมคลิกที่ปุ่ม View File นะครับ กดหนึ่งครั้ง ระบบก็จะแสดงตัวอย่างเกียรติบัตรของคนแรกขึ้นมาให้เราเห็นแบบนี้ครับ นายเด็กดีขยันเรียนเลขที่เกียรติบัตรก็คือตรงนี้ ซึ่งก็จะเป็นข้อมูลของคนแรกตรงนี้ เอาละครับ คราวนี้เมื่อเรา merge ดูตัวอย่างแล้วเราได้ขนาดเป็นที่พอใจและก็เป็นที่ต้องการของเราเรียบร้อย เราก็ถึงเวลาที่เราจะ merge จริงๆนะครับ ตัวอย่างเอกสารของเด็กนักเรียนห้าคนนี้ก็จะสร้างเกียรติบัตรออนไลน์ได้อย่างง่ายดายเพียงแค่ผมคลิกที่ปุ่มนะครับ save ตรงนี้ท่านดูนะครับ เกิดอะไรขึ้น นี่ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า คราวนี้มาดูกัน นี่ก็จะ convert ให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน ห้า คนในคอลัมน์นี้นะครับ คราวนี้เมื่อ convert เสร็จแล้วท่านก็ปิดตรงนี้ไปได้เลยนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้คอลัมน์เอกสารที่แสดงให้เราเห็นแบบนี้ครับตัวอย่างนี่ครับ คราวนี้เมื่อเราต้องการแชร์ให้ผู้เรียนเข้ามาดาวน์โหลดนะครับ ท่านก็ทำการซ่อนนะครับคอลัมน์ที่เราไม่ต้องการไว้ดังนี้นะครับ ผมทำการ select คอลัมน์ F กับ G ผมก็คลิกขวาเลื่อนมาที่คำว่าซ่อนคอลัมน์นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับสองคอลัมน์ก็จะถูกซ่อนไปเป็นที่เรียบร้อย คราวนี้มาถึง Document File ผมก็ทำการคลิกขวา แล้วทำการคลิกที่คำว่าซ่อนคอลัมน์ เราก็จะเห็นว่านะครับเกียรติบัตรของเราได้ออกมาในรูปแบบนี้เป็นที่เรียบร้อย ลองดูครับว่าผมคลิกที่นายสมานอ่านหนังสือเนี่ยมันจะทำการเปิดไฟล์ดังกล่าวหรือไม่ดูนะครับหนึ่งครั้ง นี่ครับไฟล์นายสมานอ่านหนังสือก็จะถูกแสดงออกมาให้เราเห็นเป็นเกียรติบัตรเป็นที่เรียบร้อย คราวนี้เราจะแชร์ข้อมูลตรงนี้ไปให้ผู้เรียนได้อย่างไร ท่านก็มาคลิกที่คำว่าไฟล์จุดนี้นะครับ แล้วเลื่อนเมาส์มาที่คำว่าเผยแพร่ไปยังเว็บจุดนี้นะครับ กดหนึ่งครั้ง รอสักครู่หนึ่งระบบจะบอกว่าเราจะเผยแพร่ทั้งหน้าหรือเฉพาะเอกสารแผ่นที่เราต้องการ ผมก็คลิกที่แผ่นที่ผมต้องการแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วผมก็คลิกที่เผยแพร่ครับ กดหนึ่งครั้งที่เผยแพร่ ผมก็คลิกที่ปุ่มตกลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบบจะสร้าง ยู อาร์ แอล ให้เรา ผมก็คลิกขวาทำการคัดลอกนะครับ ผมก็นำไปวางในช่อง ดับเบิลยู ดับเบิลยู ด้านบนนะครับ นี่ ระบบก็จะโชว์เกียรติบัตรให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ ท่านก็สามารถแชร์ลิงก์นี้ไปในกลุ่ม ไลน์ กลุ่มเฟซของนักเรียน ซึ่งเขาก็สามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับ ตามชื่อของเขานะครับ อย่างเช่นสมชายรักโรงเรียนเนี่ย ก็จะกลายเป็นเกียรติบัตรของนายสมชายรักโรงเรียนนะครับ ได้อย่างง่ายดายนะครับ โอเคครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะสร้างเกียรติบัตรออนไลน์ได้ง่ายๆให้กับผู้เรียนนะครับ หวังว่าเทคนิคที่ผมให้ในวันนี้คงเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ถูกอกถูกใจอย่าลืมกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์และกดกดปุ่ม Subscribe หรือปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม